โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดพอร์ตลงทุนของฝั่งอเมริกาให้ดูนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเต็มที่ผมทำเกี่ยวกับพอร์ตลงทุนทั้งหมดของผมไปดูคลิปก่อนนี้ได้นะครับ อันนั้นจะเป็นคลิปที่บอกสินทรัพย์ทั้งหมดที่ผมถืออยู่ในการลงทุนเนาะ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับหุ้นอเมริกาโดยเฉพาะนะครับ ก็คือพอร์ตนี้เปิดมาไม่นานมากนะครับ เปิดมาที่ ยี่สิบสี่ December ปีที่แล้วเนาะ เป้าหมายหลักของพอร์ตนี้ก็คืออยาก track ไปกับช่องนี้แหละเนาะ เป็นลงทุน Diary แล้วก็เป้าหมายของพอร์ตนี้ก็คือการถือหุ้นระยะยาวที่ผมคงไม่ดึงเงินกลับมาในระยะเวลา ห้า ปีถึง สิบ ปีเนาะ ก็คือโอนแล้วก็ทิ้งมันไว้ในโบรกนี่แหละ อาจจะถือเป็นหุ้นหรือว่ามันจะอาจจะมีช่วง rebalance ช่วงอะไรบ้างที่ถือเป็นเงินสด แต่ว่าจะไม่โอนเงินกลับมาที่ไทยเนาะ ก็คือจะไม่ใช้เป็นเงินลงทุนทั้งหมด ซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ยู เอส ดี อันนี้จะไม่ใช่เงินทั้งหมดที่ผมจะฝากเข้า Interactive Broker นะ ยังมี plan ที่จะโอนเงินเข้ามาอีก เพราะถ้าเราดูกราฟนะครับของค่าเงิน ช่วงนี้บาทมันแข็งกว่าดอลลาร์เนี่ยมันเหมือนจะหลุดหลุดแล้วผมคิดว่าอยากจะแลกเพิ่มตรงนี้ แล้วก็ถ้ามันลงลงมาต่อ สามสิบสอง เนี่ยจะแลกอีกเยอะๆเนาะ ก็พอร์ตนี้น่าจะสัก หมื่น เหรียญอย่างน้อยนะครับ อยากให้มันสัก หมื่น เหรียญก็ถ้าเห็นว่าผมถือหุ้นเยอะ ถ้าเทียบกับปริมาณเงินในพอร์ตก็คืออยากจะบอกว่าจริงๆ ตอนนี้ถือเงินสดเยอะกว่า แต่ว่าแค่ยังเติมเงินเข้ามาในพอร์ตไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค เรามาดูหุ้นในพอร์ตเลยแล้วกัน อย่างที่บอกในคลิปก่อนเนาะ ก็คือผมจะซื้อหุ้นที่ผมชอบ ผมเชื่อ แล้วก็เห็นอนาคต อย่าง ARM ผมเห็นว่าแล็ปท็อปในอนาคตเขาจะเลิกใช้ระบบปฏิบัติการ เอ็กซ์ แปดสิบหก เนาะ แต่ว่าจะย้ายไปเป็น ARM แทนทั้งหมด แล้วก็คิดว่าส่วนแบ่ง Windows ยังไงมันก็ยังเยอะ เยอะกว่า Mac อยู่ดี Oracle กับ Microsoft ก็คือ Cloud ยังไงอนาคตก็ต้องใช้ Data เยอะขึ้น Cloud เยอะขึ้น ส่วน Grab Grab ผมชอบเพราะว่าผมสั่งทุกวันก็ง่ายมากเลยครับ แค่นั้นแหละ แล้วว่าที่มีเยอะเพราะว่ามันลงมาเยอะก็เลยซื้อเยอะขึ้น คือผมจะวาง Money Management เนาะ ยิ่งลงก็อาจจะถัวข้างล่างเยอะขึ้นตราบใดที่มันไม่ได้หลุด low สำคัญเนาะ คือ Grab อะครับ มันเบรกกรอบสะสมช่วงนี้มานานเนาะ กรอบสะสมนี้มันคือเกือบสามปีเนี่ย แล้วมันเบรกขึ้นไปมันเป็นการย่อครั้งแรกครับ ผมก็เลยย่อมาซื้อย่อมาซื้อย่อมาซื้อเนาะ มันเลยดูน่าจะเยอะที่สุดของพอร์ตผมเลยไหมเพราะตัวอื่นมันไม่ย่อเลย ใช่ใช่แล้วมันย่อเยอะสุดแล้วก็ดอยเยอะสุดด้วย แต่ว่าผมใช้ทุกวันแล้วก็ชอบถึง business model มันจะไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าเขาต้องจ่ายทั้งไรเดอร์แล้วก็เรียกค่าเขาเรียกว่าอะไรค่าธรรมเนียมจากร้านได้ก็ไม่เยอะมาก เพราะเดี๋ยวร้านก็หนี เราก็จะคิดลูกค้าเยอะขนาดนั้นก็ไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าหนี business model ผมไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ว่าผมแค่ใช้ทุกวันแล้วก็เออมีติดพอร์ตไว้ก็ได้ แต่อย่างที่บอกแหละครับถ้าถ้ามันลงเยอะกว่านี้ผมจะซื้อ สี่ บาทนิดๆเนี่ยอีกไม้หนึ่งแล้วก็ไม่ซื้อละ ถ้าลงมาหลุดกลับข้างล่างเนี่ยผมจะไม่ซื้อละ คิดว่ามีเยอะเกินละ ต่อไป เจ พี Morgan ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบธุรกิจธนาคารอยู่แล้ว ถ้าใครดูวิดีโอที่แล้วแบงก์ไทยก็คือมี เอส ซี บี กับ K-Bank ด้วยเนาะ ผมชอบธุรกิจธนาคารอยู่แล้ว แล้ว เจ พี Morgan ผมน่าจะซื้อช่วงเนี้ยครับ ก็ไม่มีอะไรก็เห็นมันเบรกขึ้นไปแล้วย่อลงมาสวยดีก็เลยซื้อ ก็คืออยากมีทุนธนาคารติดพอร์ตอยู่แล้วแหละ แล้วก็ระหว่าง เจ พี Morgan กับ Goldman Sachs หรือว่า Bank of America ก็ไม่รู้จะเลือกตัวไหน แต่ว่าชื่อตัวนี้มันสวยดีก็เลยซื้อ <laughs> ผมเลือกหุ้นง่ายอย่างนี้แหละ ก็ PayPal เป็น digital fintech เนาะ ตัวนี้ก็ผมเห็นว่าอนาคต digital bank มันจะเป็นเทรนด์แล้วก็การซื้อของออนไลน์ จ่ายเงินออนไลน์มันจะเป็นเทรนด์ผมก็เลย bet กับ company นี้เนาะ ใครยังไม่ดูคลิปที่ผมเลือกหุ้นผมลงรายละเอียด PayPal ไปบ้างแหละ ตามนั้นแล้วก็อันนี้ผมซื้อช่วงนี้มาตลอดเนาะ แต่ว่าถ้ามันหลุด low เนี้ยก็อาจจะหยุดซื้อไปก่อนนะครับ เพราะว่าน่าจะลงไปพักยาวเลย ก็จะซื้อแถวเนี้ย ไปก่อน เพราะว่ามันมีหุ้นฟินเทคตัวอื่นที่ผมสนใจด้วย เดี๋ยว plan watch list ผมจะบอกอีกทีนึงเนาะ แล้วก็มี Roblox อันนี้เป็นเกมนะครับ ผมไม่เคยเล่นแหละ แต่ว่าผมไปหาอ่านแล้วผมชอบแนวคิดของเขาอ่ะ อันนี้กราฟคล้ายๆ Grab เนาะ สะสมสะสมเบรกขึ้นมาแต่ยังไม่ย่อเนาะ Grab มันย่อไปแล้ว อันนี้ยังไม่ย่อก็เลยมีน้อยมาก นี่มีร้อยสี่สิบก็คือซื้อไล่นี่แหละครับ ซื้อข้างบนไล่เลย แล้วก็แช่งให้มันย่ออยู่ มันก็ยังไม่ย่อ อันนี้ก็ลงรายละเอียดไปในคลิปที่แล้วด้วย ผมจะไม่พูดซ้ำแล้วกัน แต่ว่าถ้าลงมาเนี่ย โซนนี้ทั้งโซนก็จะซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าหลุดกรอบลงไปก็จะพักก่อน ก็คิดว่ามันจะลงมาเก็บของข้างล่างอีก มีขึ้นใหม่ๆค่อยว่ากัน เราจะเห็นว่าผมไม่ค่อยมีหุ้นใหญ่เลย นอกจาก Microsoft เนาะ ซึ่งคิดว่าน่าจะขายแหละ เพราะว่าผม ดี ซี เอ ในหุ้นอเมริกาอยู่แล้วเนาะ ผ่านกองทุน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ใครไม่เคยดูไปดูคลิปนี้ได้ แล้วผมก็คิดว่าถ้าซื้อหุ้นใหญ่อีกเนี่ยมันจะซ้ำซ้อนกันเนาะ อันนี้ผมก็เลยอยากจะ bet กับหุ้นไซส์กลางหรือใหญ่ใหญ่นิดนึง จริงๆแบงก์มันก็ใหญ่แต่ว่าหุ้น tech ใหญ่แล้วกัน <laughs> เจ็ดนางฟ้าผมจะไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่ นอกจาก Microsoft ซึ่งคิดว่าเออมาคิดดูอีกทีก็ซื้อทำไมวะ ในเมื่อเรา ดี ซี เอ กองทุนอเมริกาอยู่แล้วเนาะมันมันมี Microsoft อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะขาย Microsoft วันจันทร์นี้เนาะวันนี้ผมอัดวันเสาร์ ก็เลยจะไม่ค่อยซื้อหุ้นใหญ่เข้าพอร์ต ก็ไปนั่งหาข้อมูลหุ้นตัวกลางไซส์กลางๆของอเมริกาที่ผมเห็นแล้วผมชอบ แล้วก็ซื้อเนาะอย่างอย่าง Roblox เนี่ยชอบมากเลย ไปดูโมเดลแล้วก็ชอบ หรืออย่าง Grab ที่ผมชอบแต่ไม่รู้จะชอบคนเดียวหรือเปล่า จะมาบอก watch list ที่ผมเฝ้าไว้ก่อนแล้วกัน คือผมชอบกลุ่ม FinTech มากกับ Digital Bank เนาะ เพราะผมเชื่อว่ามันคืออนาคตแน่ๆ ก็คือธนาคารจะหายไปแล้วก็จะทุกอย่างจะอยู่บนออนไลน์ ธนาคารแรกที่ผมสนใจอยู่ก็คือ Nu Holding ตัวนี้จะอยู่ฝั่งลาตินอเมริกาบราซิลอะไรพวกนี้เนาะ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำให้โตขึ้นมาได้เนี่ยคือ cost ของเขาถูกมาก เพราะว่าเขาตัดหน้าร้านออกไปหมดเลยเอ้ยหน้าร้าน หน้าสาขาสิเขาทำทุกอย่างผ่านออนไลน์เนาะ cost เขาเลยต่ำแล้วคนก็เลยชอบเพราะว่า cost มันต่ำแต่ว่าเนี่ยถ้าดูในเชิงเทคนิคคือมันยังไม่ค่อยสวย มันหลุดลงไปแล้วมันดีดขึ้นมาโอเค ให้มันย่อแล้วเบรกอีกทีหนึ่งค่อยว่ากันก็ได้ ไม่รีบซื้อไม่รีบซื้อ แล้วก็ยังลังเลด้วยแหละ เพราะว่ามันมีตัวอื่นด้วย แต่อันนี้เป็นตัวถ้าจะเอาเป็นแบงก์ดิจิตอลตัวนี้ ผมชอบตัวนี้สุดแล้วครับ แต่ว่าเป็นฟินเทคตัวอื่นอ่ะจะมี SoFi ด้วย นี่เบรกสวยงาม แต่ว่ามันลอยไปหน่อย ชนต้านด้วย ลอยไปหน่อย แล้วก็ยังไม่ได้ไปนั่งดูธุรกิจมันขนาดนั้นก็เลยยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นก็เลยยังไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ว่าสนใจสนใจสนใจฟินเทคแล้วก็หุ้นที่คิดว่าจะซื้อแน่ๆคือ Tesla เนาะเดี๋ยวรอข่าวมันซาก่อนทีนี้ทรัมป์กับอีลอนมัสทำอะไรหุ้นแม่งโยกโยกเยอะเกิน <laughs> แต่เดี๋ยวมันน่าจะมีย่อสักขาแหละเทสลาเพราะว่างบก็ไม่ค่อยดีเนาะเดี๋ยวหลุดลงมาชนโซนเนี้ยเผื่อผมค่อยเก็บแต่เบรกไปเลยก็ได้เพราะผมมี ดี ซี เอ กองทุนเจ็ดนางฟ้ามันอยู่ในนั้นอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร แต่ว่าผมแค่ชอบส่วนตัวผมก็เลยอยากจะซื้อหุ้นแยกไว้ด้วย ถ้ามันย่อมาให้เนาะแล้วก็วีซ่านะครับวีซ่านี่มีทุกบ้านเอ้ยมีใช้ทุกคนก็คือบัตรวีซ่าก็เลยคิดว่าอยากมีแต่ว่ามันไม่ย่อเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น Apple นะครับ แต่ว่า Apple เนี่ยก็คือผมชอบ Product เขาแหละ แต่ว่าผมอยากซื้อตอนมัน panic ตอนทุกคน panic ถ้าดูกราฟ week เนาะ มันไม่เคยหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อยเลยนะ ถ้าผมจะซื้อเนี่ยผมอยากซื้ออย่างเงี้ย ก็คือกราฟ week มาจ่อหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ย ก็คือโซนนี้เนาะ ถ้าเพราะข่าวหรืออะไรไม่รู้อะทำให้มันหลุดลงมาแถวแถว อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้ผมจะซื้อ Apple นะครับ วันไหนไม่รู้วันนั้นแหละครับ โอเค ก็คือ watchlist ผมก็จะมี Tesla Visa Apple แล้วก็กลุ่ม FinTech เนาะ ซึ่งยังไม่ค่อยแน่ใจว่าตัวไหน แต่ว่ามี Nu Holding กับ SoFi ที่เล็งๆไว้ โอเค ก็ประมาณนี้ครับพอร์ตหุ้นอเมริกาของผม อันนี้ก็จะเป็น sector กับ Industry เนาะ sector หลักๆก็มีครบก็อาจจะเติม Financial มาอีก อยากเติมไม่ใช่อาจจะเติมอยากเติม Financial มาอีก ทั้ง Visa ทั้ง Nu Holding นะครับ โอเค มาถึงแผนอาทิตย์หน้าเนาะ Microsoft น่าจะไปแล้ว เพราะว่ามันทับกับ ดี ซี เอ กองทุนเนาะ Oracle นี่ก็น่าจะครับ แต่ว่ากำลังลังเลอยู่ เพราะผมก็ไม่ได้รู้สึกชอบขนาดนั้นแหละ คิดไปคิดมา ตอนนั้นคือมันลงพอ DeepSeek ครับ แล้วก็อยากซื้อหุ้นเต็มตลาดไปหมด มันถูกก็เลยซื้อ คิดว่า Microsoft กับ Oracle เนี่ยจะเอาออก แล้วก็รอซื้อตัวอื่นเนาะ ถ้ามันย่อ แล้วก็ Tesla Visa FinTech กับ Apple ถ้ามัน crash อันนี้คือแผนตอนนี้เนาะ ซึ่งถ้าแผนเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวผมมาทำคลิปใหม่อีกทีหนึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับอ๋อแล้วก็รอแลกเงินเพิ่มด้วย ถ้าค่าเงินหลุดเป้าหมายหลักตอนนี้เลยคือเอาเงินสดมาเพิ่มเพราะตอนนี้เหลือแค่หกร้อยเองประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย